ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของ เซียนสกลต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธนะครับวันพุธที่เก้าธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดสามห้า สี่ห้าเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกห้าสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนสกลคนอุดรนะครับ นะครับวันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนสกล คนอุดรเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งโลดสี่กับแปด ครับกามาสี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชุดวินเพิ่นก็มีแต่สี่ ขาดหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด่นที่สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ออกห้าสี่ล่างเนาะพี่น้อง ครับวันนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ
หนึ่งแปดหนึ่ง
ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับสี่ ครับชุดวินในพี่น้องเด้อ ศูนย์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์สาม จับคู่พี่น้อง จับคู่เด่น เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะครับ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หนึ่ง เจ็ดเจ็ดนะครับ ครับมือเลขสามตัวเนาะพี่น้อง สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับที่สำคัญอย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวเด่นตัวรองเบิ่งไว้นะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนสกลนะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม